เอ้าเรียบร้อยฮะคีระ โคตรแรงฮะมาตัวหลังครับคิซี่เงี้ย มาหลอดต่อเลยฮะ เรียบร้อยฮะประกาศด่วนเพจแอดมินต้น TP7 นะครับโดนบล็อกแชท7วันทำให้ลูกค้าที่ทักไปทางเพจเนี่ยไม่สามารถตอบกลับได้นะครับรบกวนลูกค้าที่จะทำการซื้อหรือขายนะครับติดต่อไปยังเฟซส่วนตัวของแอดมินต้นได้โดยตรงนะครับที่เฟซตามรูปนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์เฟซส่วนตัวไว้ใต้คลิปนะครับ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เป็ดหูหมี Channel นะครับก็อยู่เกม ROV ในซีซั่นที่ 17 แล้วนะครับผมวันนี้ solo rank นะฮะโดยใช้ Kil'Groth นะครับมีคนขอมาอยากดูว่าตัว skill 2ของตัวเนี่ยมันสามารถตีป้อมแล้วดูดเลือดได้ไหมนะฮะคือจริงๆแล้วเนี่ยมันดูดเลือดได้นะครับเดี๋ยวไปดูกันอีกทีหนึ่งนะครับไป มาครับผม rune ที่ผมใช้ Kil'Groth ในเกมนี้เนี่ยก็จะเป็น rune cri อัตรา cri 16 นะครับ ก็จะมีตัวเร็ก10นะฮะสปิริต10ดังคลอ10เดี๋ยวเกมนี้เนี่ยผมจะออก The Beat มาด้วยนะครับเป็นไอเทมดูดเลือดนะครับ แล้วก็อาจจะขึ้นเฮียวกาเอทมาด้วยนะครับเกมนี้ ไม่รู้ยังไงเดี๋ยวดูก่อนนะครับ ไม่ใช่เซตปกติที่ผมเล่นนะฮะตัวเนี้ย ตัว skill 2ของตัวปลาไหลนะครับหรือ Kil'Groth เนี่ยมันสามารถดูดเลือดได้ทั้งคนนะครับแล้วก็ minion creep ป้อมได้หมดเลยนะครับแต่ว่าดูดเลือดคนเนี่ยจะดูดเลือดแรงนะครับ จะดูดเลือดได้เยอะ เฮ้ย buff มาหลอดหายฮะ หวดฮะ มาดิเพื่อนมาดิ โหกด EQ โชว์เลยเพื่อน cooldown skill 1ของมาหลอดน่าจะประมาณ 8-9 วินะฮะต้นเกมน่าจะ10 วิมั้งไม่แน่ใจนะครับ โอ้โห พลาดบ่อยนะเพื่อนเราเคลียร์แค่ wave creep พอนะครับ เล่น offlane เนี่ยพยายามเล่นให้รวยนะครับเมื่อไหร่ที่แบบเป็น offlane ที่รวยเนี่ยโหเวลา fight ช่วยเพื่อนเนี่ยโหฆ่ายับอ่ะบอกเลยนะฮะ โอ้โหเกือบแตกมาหลอดพอละนวดนวดเอายังจะเอาอีก เดี๋ยวเคลียร์ wave นี้เสร็จเดี๋ยวไป mid lane นะครับ ไปครับ สกอร์ 0-0 นะครับ First blood ไปเดี๋ยวขึ้นไปป่วนข้างบนหน่อยดิ
An enemy has been defeated.
โอ้โห skill 1ไม่โดนคริสซี่เสีย flicker ครับ กลับครับ มาสักไกลเลย โอ้โหมาหลอดมาดิเพื่อนเอ้า มาหลอดทำไมรีบกด execute จังวะเพื่อน <laughs> มือลั่นเหรอหรือไง อยากโดนส้นตีนครับโอ้โหตั้งชื่อได้แบบ
Apex Predator!
เอ้าโดดเลยเหรอ เคลียร์ wave ไปฮะ เฮ้ย โหโชคดีนะ โอ้โหเกือบแตกโชคดีนะครับที่มี sprint แล้วก็ ulti ของเราเนี่ยกันซีซีนะฮะ ไม่งั้นน่าจะตายโอเคกลับเติมเลือดนะครับดีที่เราเคลียร์ wave creep แล้วนะฮะ เวลาเล่นเจอตัวไหนที่แบบเราไม่สามารถยืน trade damage กับเขาได้เนี่ยก็ไม่ต้องฝืนนะครับเราพยายามเคลียร์ wave รักษาป้อมให้ได้ก็พอนะ แล้วก็ภาวนานะครับอย่าให้เพื่อนเล่นอื่นเนี่ยแพ้นะ <laughs> แพ้ fight อะไรเงี้ย มาตามมา ไม่ต้องกลัวคีระดัก มาด้วยกันเนี่ย มาส่ง mage ฮะ โอเคไปฮะ โอ้โหน่าจะต่อ mid lane หน่อยสัก 2-3 จึก
An enemy has been defeated.
โคตรแรงอ่ะ ปลาไหล <laughs> มาหลอดปาดมั่วไปเลย
An ally has been defeated.
ไปครับ
Double kill.
Apex Predator!
Enemy double kill.
คีระแตกครับเดี๋ยวขอเคลียร์หน่อย ป่าเขาเนี่ย
Enemy triple kill.
5 วิครับ
Shut down.
สวยครับ ขออีกตัว มาหลอดมาฮะ หัวเล่นครับเรามีสปรินต์ครับไม่ต้องกลัวครับ โอเคเขาถอยเราก็ถอยครับคีระมาพอดี สกอร์ 5-4 ครับผมตอนนี้เวลาในเกม4 ทีครับ ค่อยๆเล่นนะครับ <laughs> ตอนนี้คีระเหมือนจะแค้นเรานะเราไปเวท buff ฟ้าเขาเนี่ย และ buff แดงเราล่ะเดี๋ยวผมขอเคลียร์ wave ก่อนนะ สปรินต์ไปเลยฮะ โอ้ไม่ทันครับ หวด อีกที โอ้โหหวดวืดหวดวืด มาเล่นกันหน่อยเพื่อน มาเล่นกันหน่อยโอ้โหมียึกยัก warp โชว์อีก ใช้ได้เหรอเพื่อน โอ้โหคีบเลือดน้อย โอเคเดี๋ยวเคลียร์ wave ก่อนแล้วกัน
An enemy has been defeated.
ตอดป้อมครับ
An enemy has been defeated.
โหมาหลอดมาฮะ
Your team has destroyed a tower.
ตอนนี้เลนบนนี่กดยับเลยนะฮะ เลน carry อ่ะโอเคเฮียวกาเอต่อเลย
An enemy has been defeated.
เอาวะล่ะเพื่อนเอาวะล่ะเอาวะล่ะดูดเลือดคนแรงอ่ะเอาวะล่ะ เรียบร้อย
Have defeated an enemy.
ดูนะครับเดี๋ยวผมจะตีป้อมให้ดูเนี่ยได้เลือดนะครับเนี่ย
An ally has been defeated.
แต่ว่าจะได้เลือดก็ต่อเมื่อเรากด skill 2นะครับถ้าเราไม่กดก็ไม่ได้เลือดนะครับ
Your team has destroyed a tower.
sustain เลือดเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับ damage ที่เรามีนะครับถ้า damage เยอะเนี่ยก็จะดูดเลือดเยอะนะครับดูดเลือดแรงนะครับไม่เกี่ยวกับตัว เปอร์เซ็นต์ของอัตราดูดเลือดนะครับ skill 2นะ หรือเปล่า <laughs> มาความไม่มั่นใจละ สอรอฮะโอเคจัดไปเพื่อนเฮ้ยได้ไหมเนี่ย โอ้โห flicker อีกแล้วฮะเฮ้ย ไอ้เพื่อนผมช่วยไม่ได้เพื่อน ผมต้องทิ้งแล้วโทษที
An ally has been defeated.
เรามีโอกาสหนีแค่ตอนที่เรามี ulti นะครับถ้าเมื่อไหร่ที่ ulti เราหมดเนี่ยโอกาสหนีเราอาจจะ หนีไม่ได้นะครับอาจจะตายได้ ต้องช่วยไหมเนี่ย โหตรงนี้เยอะว่ะโอเคเดี๋ยวผมขึ้นไปเคลียร์ wave บนนะครับ ใจเย็นนะเพื่อน เก็บเลือดด้วยครับ ทันไหมเนี่ย สกอร์96ครับเวลาในเกม7 ทีครับเฮ้ย อย่าบอกไม่ทัน
Bring me a worthy foe!
<laughs> กดคูกดคู โดดเรียบร้อยฮะไปโน่นละ เฮียวกาเอทครับ ตอนนี้มาหลอดไม่มีช็อคแล้วนะฮะ cooldown ก็น่าจะประมาณ30ประมาณ20กว่าวิได้นะครับ หรือเปล่า <laughs>
An enemy has been defeated.
ปอมตอบเลย
An ally has been defeated.
ตีป้อมครับ คนจริงโคตรแรงอ่ะดูดิ
Team has destroyed a tower.
แรงมากตายฮะไม่มีช็อคชัดเจน <laughs> เจอเฮียวกาเอเราอีก
You have defeated an enemy.
ไปเดี๋ยวป้อมต่อก่อนอีกสักนิดหนึ่ง โอเคกลับครับป้อมไม่เลนฮะ ได้ โอเคสวยฮะ
Has destroyed a tower.
โอ้โห carry มาฮะไม่ไหวครับ โอ้ damage คีร่าแรงมากเลยไปกลับ ดันเลนต่อฮะมีอยู่แค่นี้แหละครับผมพยายาม กดดันนะครับดันไปให้สุด ข้อดีของการเล่น offlane ดันสุดนะครับเวลา fight ใหญ่เนี่ยเขาจะต้องแบบต้องสละคนหนึ่งมา def ป้อมนะครับไม่งั้นเนี่ยต้องแลกกันระหว่างชนะ fight กับเสียบ้าน คือเกือบจะ 100% อ่ะ 99% อ่ะมันต้องแบบ มีคน warp กลับมา def นะครับไม่ปล่อยให้แบบ barrack แตกแน่นอนนะ จิตวิทยานะครับแต่ว่าบาง fight บางเกมเนี่ยก็เคยเจอนะปล่อยบ้านแตกไปแบบดื้อๆเลย ไม่มีใครมา def นานๆทีจะเจอนะครับเคสอย่างนี้
Bring me a worthy foe!
โอ้โหหัวทีเดียวฮะ carry เกือบแตก ไปกลับครับ เดอะบีทครับ โอเคไม่ได้ครับ จังหวะนี้เอา buff dark ก็ยังได้นะครับเอามังกรก็ยังได้เลยสบายมากเกมนี้ สกอร์ 13-7 ครับเวลาในเกมจะ10 นาทีแล้วครับ เซต item ที่ผมออกในเกมนี้เนี่ยอาจจะไม่แรงมากนะครับแต่ว่ามันจะได้ในเรื่องของคุณสมบัติของ item นะมีดูดเลือดนะครับมี slow มีป้องกันมีเลือดนะครับ damage อาจจะไม่สุด เหมือนเซตปกติที่ผมเล่นนะก็จะมี Omni Arm มุรามาสะอะไรเงี้ยนะฮะดาบแดง คือเล่นตัวปลาไหลนะครับพยายามเล่นสายที่มันมี damage นะครับแบบ damage จ๋าเลยก็ได้นะครับเราพยายามล้วงตัวบางๆ mage carry ตี 2-3 ทีก็แตกแล้วนะฮะ เปิด ulti กด sprint นะฮะวิ่งไปหัว skill 2เนี่ยปั๊บปั๊บตายแป๊บเดียวจริงๆครับ เหลือเชื่อมากนะปลาไหลเนี่ย <laughs> ได้ป้อมไปละโอเคไม่มีใครมา def
Destroyed a tower.
บล็อกเคนมาหลอยป้อมนะ โอ้ย มาเยอะครับถอยครับ โอ้โหเสียช็อคไปครับ ดูดเลือดฮะ เวทวับต่อ ตอนนี้มาหลอดไม่มีช็อคแล้วนะฮะเดี๋ยวผมไปป่วนเขาดูดิ โอเคเดี๋ยวเคลียร์ wave mid lane
Destroyed a tower.
สบายเลยมาหลอดไม่มีช็อค
Defeated.
ขึ้นบ้านง่ายเลยนะครับ เอ้าเรียบร้อยฮะคีระ โคตรแรงฮะมาตัวหลังครับคิซี่เงี้ย มาหลอดต่อเลยฮะ เรียบร้อยฮะ เหมือนจะไม่แรงแต่แรงมากครับ เกมนำมันก็แรงครับผมนะ เงินเขาไม่ค่อยมีของเราก็นำนะครับ ไม่แปลกนะครับ <laughs> เกมนำยังไงก็โหด โอเคจบนะฮะ มีคนขอมา Kil'Groth ตัวนี้ฮะ สรุปก็คือ skill 2สามารถดูดเลือดได้ทั้งคนทั้งป้อมนะครับ แต่คนเนี่ยจะดูดเลือดได้เยอะกว่า ป้อมก็จะได้อยู่แต่ว่าก็ไม่ได้เยอะมาก โอเคนะครับ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปหน้าจะเป็นตัวไหนก็รอติดตามชมเหมือนเดิมนะครับ สวัสดีครับ
You and me are bored of regularities, living all the dreams, playing all the games, and getting.